สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เปิดตัวหุ่นยนต์ไอพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อโรคและไวรัสโควิด -19 สามารถตอบโจทย์พื้นที่เสี่ยงภัยไร้การสัมผัสค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.สุภชัยตระกูลทรัพย์ทวี ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สถาพรวังฉาย ภาควิชาวิศวกรรมขนถ่ายวัสดุและโลจิสติกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เปิดตัวหุ่นยนต์ไอพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อโรคและไวรัส เป็นการออกแบบสร้างหุ่นยนต์บังคับไร้สาย ด้วยระบบฉีดพ่น ด้วยหลักการปั๊มแรงดันสูง การนำส่งได้ระยะไกล เฉลี่ย 50 ไมครอน สามารถพยุงตัวในอากาศได้นาน ความดันและอัตราไหลสูง นำพาละอองฝอยน้ำยาให้เคลื่อนที่ไปไกล 5-7 เมตร ด้วยปั๊มแรงดันสูง 12 บาร์ มีอัตราการไหล 1 ลิตรต่อนาที ใช้หัวฉีดพ่นจำนวน 16 หัวฉีด แบ่งเป็นระบบหัวพ่นเป็นวง 8 หัว และระบบหัวกับพัดลมแรงดันสูง 8 หัว สามารถฉีดพ่นต่อเนื่องได้ 3 ชั่วโมง ใช้น้ำยาผสม 25 ลิตร ครอบคลุมพื้นที่ 37,680 ตารางเมตร ต่อ 50 นาที หุ่นยนต์จะช่วยให้ประหยัดเวลาในการทำงานสะดวกสบาย เว้นระยะห่าง ลดความเสี่ยงจากการฉีดพ่นได้ ด้วยการบังคับขับหุ่นยนต์ผ่านกล้อง ที่มีจอแสดงผลกล้องจากหุ่นยนต์ ช่วยให้ผู้บังคับสามารถควบคุมได้ง่ายมากขึ้น และสามารถปรับหมุนได้ตามความเหมาะสมของสถานที่หมุนรอบแกน 120 องศา ทางนี้หุ่นยนต์ไอพ่นมีขนาดกว้าง 60 คูณยาว 80 คูณสูง 150 เซนติเมตร เน้นบริการทางสังคม ขนส่งมวลชน ศาสนสถาน ศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียน มหาวิทยาลัย แหล่งชุมชน ตลาด ห้างสรรพสินค้า เป็นต้น
ครับวัตถุประสงค์ของการสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็คือเพื่อที่จะ ทำมา สำหรับการฉีดพ่นนะครับโดยเฉพาะสารเคมีที่มีปฏิกิริยาในการฆ่าเชื้อโรคและก็ไวรัสนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการใช้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นการลดความเสี่ยงของคนฉีดพ่น ไม่ให้เข้าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่าการติดหรือการแพร่เชื้อเนี่ยสามารถที่จะกระจายทางอากาศได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่บุคคลเนี่ยจะเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยง อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์แรกๆของการสร้างหุ่นยนต์เลยนะครับ แล้วก็เราใช้ เทคโนโลยีของการสร้างแรงดันให้กับน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับให้มีความดันประมาณ 20 บาร์ นะครับแล้วก็จ่ายผ่านหัวฉีด nozzle เนี่ยให้เป็นละอองฝอย นะครับแล้วก็สาระสำคัญที่สุดก็คือเราก็ใช้พัดลมแรงดันสูงเนี่ยเป่าออกไปนะครับให้มี รัศมีประมาณสัก 7 เมตรนะครับก็คือครอบคลุมพื้นที่ นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ หุ่นยนต์เนี่ยก็จะทำให้การฉีดพ่นเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับก็เลยทำให้การใช้น้ำยาในการฆ่าเชื้อเนี่ย มีประสิทธิภาพที่สูงมากนะครับ ลักษณะของการฆ่าเชื้อนะครับเราก็จะพบว่าการที่เราทำเป็นละอองฝอยเนี่ยนะครับมีจุดประสงค์หลักๆก็คือต้องการที่จะให้น้ำยาตัวนี้ ไปเกาะนะครับพวกเชื้อโรคแล้วก็ไวรัสที่แขวนลอยในอากาศนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คือ ด้วยความที่มันมีขนาดนะเล็กเพียง 50 ไมครอนเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะจับตัวเชื้อโรคได้ นะครับแล้วก็น้ำส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฟิล์มเพื่อที่จะไป ครอบคลุมไปยังพวกภาชนะพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือพวกพื้นต่างๆนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของ การติดเชื้อในระบบสัมผัสได้ นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ก็เลย หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจึงสามารถที่จะ ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาในอากาศ แล้วยังช่วยเรื่องของผิวสัมผัสนะครับได้ด้วยนะครับทั้งสองประเด็นเลยนะครับ น้ำยาที่ใช้นะครับเราก็จะ เป็นน้ำยาประเภทเข้มข้นแล้วก็มาเจือจางน้ำนะครับซึ่งก็มีผลการวิจัยอยู่แล้วว่ามันสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่า น้ำยาในการฆ่าเชื้อเนี่ยก็อาจจะมีให้เลือกได้หลายแบบนะครับหลายสูตรเคมีหลายยี่ห้อนะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็เลือกใช้ยี่ห้อหนึ่งที่ มีการทดลองแล้วก็มีการวิจัยจนมีความเชื่อมั่นว่าสามารถที่จะ ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ไวรัสได้ลักษณะของการทำงานก็คือปกติเชื้อโรคกับเชื้อไวรัสเนี่ยเขาก็จะมีเกราะป้องกันตัวเขาอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็เพียงแต่ เอาพวกฝอยละอองตัวนี้ไปเกาะที่เกาะกำบังเขาแล้วก็แทรกซึมเข้าไปยังตัวเชื้อโรคนะครับแล้วก็ทำลายถึงในระดับพวก DNA ของตัวมันนะครับก็คือนะลดการแพร่เชื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการใช้น้ำยานะครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สถาพรวังฉายภาควิชาวิศวกรรมขนถ่ายวัสดุและโลจิสติกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ประกอบด้วย 3 ส่วน คือ 1. ระบบไอพ่น เริ่มจากการใช้น้ำยาที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อ ที่มีผลการวิจัยสนับสนุน ใช้ระบบสร้างความดันน้ำยาถึง 12 บาร์พ่นไปไกล 5-7 เมตร 2. ระบบหุ่นยนต์ ออกแบบโครงสร้างตำแหน่งล้อ สมดุลกับน้ำหนักที่เสริมด้วยล้ออิสระ 2 ล้อ และ 3. ระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสาร เป็นสัญญาณวิทยุระยะการบังคับ 50 เมตร นอกจากนี้หุ่นยนต์ใช้วงจรควบคุมความปลอดภัยในการจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง คือตัวส่งจะมีลักษณะเป็นจอย controller ที่รับคำสั่งจากผู้ใช้งานประกอบด้วยสวิตช์ควบคุม ตัวส่งสัญญาณวิทยุ และตัวแสดงผลกล้องจากหุ่นยนต์และตัวรับ จากนั้นจะทำการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับ และจะส่งสัญญาณไปยังบอร์ดควบคุมมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์จะแบ่งออก 3 ส่วน คือ 1. มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อ 2. มอเตอร์หมุนหัวพ่น และ 3. มอเตอร์ไอพ่น ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลหุ่นยนต์ไอพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อโรคและไวรัส ได้ที่รองศาสตราจารย์ดร.สุภชัยตระกูลทรัพย์ทวี ภาควิชาวิศวกรรมขนถ่ายวัสดุและโลจิสติกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มจพ.พระนครเหนือ หมายเลขโทรศัพท์ 081-645-5411 หรือที่ LINE สุภชัย _LINE ค่ะ
นะครับในตัวงานวิจัยตัวนี้ก็มาจากแรงบันดาลใจในสถานการณ์โควิดนะครับนี่เพื่อช่วยเหลือคนที่เข้าไปอะไรไปฉีดพ่นยาตามสถานการณ์ในอาคารใน โรงพยาบาลสนามหรือในสถานที่ต่างๆนะครับโดยที่ผู้ฉีด จะไม่เข้าไปสัมผัส ในบริเวณ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะ คือตัวนี้นะครับบังเอิญเป็นการทำงานนะครับโดยการควบคุม หุ่นยนต์นะครับ โดยผ่านระบบไร้สายนะครับซึ่งในอนาคตเราอาจจะนำตัวนี้พวกนี้ไปใช้กับอุตสาหกรรมเกษตรก็ได้อุตสาหกรรมการ เพาะปลูกในโรงเรือนก็ได้นะครับในหลายๆอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งในการจัด การลำเลียงส่งอาหารในร้านอาหารโรงอาหารนะครับหรือในโรงพยาบาลในการไปอะไรไปเก็บผ้าที่ใช้แล้วนะครับหรือที่คนไม่ต้องเข้าไปในสถานที่เสี่ยงหรือไม่ต้องเข้าไปในหน้างานนะครับเราสามารถควบคุมโดยระบบไร้สายไปเอา product นั้นได้เลย
สำหรับผู้ที่ มีความสนใจนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็ หน่วยงานเอกชนนะครับที่มีลักษณะที่เป็นพื้นที่เสี่ยงหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีบุคคลนะครับเข้าไปใช้บริการมากๆนะครับเพราะฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนั้นก็ยินดีให้บริการสังคมนะครับนะเราใช้หุ่นตัวนี้เพื่อไปฉีดพ่นนะครับใน โรงพยาบาลสนามนะครับนะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเราจะมีคณะกรรมการพัฒนามหาวิทยาลัยแล้วก็ต้านภัยโควิดนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลกิจกรรมเหล่านี้แล้วก็มีหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคมครับขอเชิญชวนแล้วก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับผม